โอเค ทุกคน คนเราอะ เวลาค้างคาใจอะ มันก็ต้องอยากรู้ใช่ไหมว่าทางเลือกอีกทางหนึ่งอะ สมมุติว่าถ้าเราอะเลือกที่จะเหนี่ยวไกปืน มันจะเกิดอะไรขึ้นใช่ไหม งั้นเรามาลองเลือกทางนี้ดู เริ่มจากจุด checkpoint การตัดสินใจครั้งสุดท้ายแล้วกัน ไป จะได้เร็วๆด้วย โรงพยาบาล หืม ดูเหมือนจะเป็นห้องผู้ป่วยหนัก ดูเหมือนเข็มกำลังชี้ ไปตรงที่เตียงที่มีผ้าม่านกั้น เราควรเปิดมันมะ ปืน หืม มีกระสุนด้วย สะดวกดีแฮะ อืม อะไรมันหมายความว่ายังไง <laughs> นี่ฉันควรยิงใส่ใครสักคนงั้นหรอ ใครล่ะ ฉันว่าเธอรู้คำตอบอยู่แล้วนะ ดูเข็มทิศสิ คิเรล มัน มันชี้ไปที่ฟิลิโอ ชัดเจนเลยล่ะ คิเรล สุดท้ายมันก็ถึงเวลาที่ฉันจะทำบททดสอบของฉันให้เสร็จสิ้น พวกซอมบี้มันใกล้เข้ามาแล้ว พวกมันอยู่ที่นี่เพื่อรอดูสิ่งนี้หรอ พวกมันรอดูฟิลิโอตาย ซอมบี้นี่นะ นี่ฉันต้องฆ่าใครสักคนจริงหรอ ฉันว่ามันถึงเวลาแล้วคิเรล เวลาที่ฉันจะมอบข้อความของบาลาอัมให้กับเธอ บาลาอัม ถ้าเธออยากผ่านตรงนี้ไปได้ เธอต้องยอมรับมัน ว่าเธอเป็นฆาตกร จริงปะเนี่ย บาลาอัมมอบอะไรแบบนี้ให้เลยเหรอ และชีวิตจะเต็มไปด้วยความเจ็บปวด แม้ว่าเธอจะกลับไป แต่ฉันรู้ ฉันรู้ว่าเธอจะเลือกสิ่งที่ถูกต้อง ข้อความของเขา บารามรู้ว่าสิ่งนี้จะเกิดขึ้นงั้นหรอ นี่เป็นทางเดียวหรอ ล้มเลิกมันก็เป็นตัวเลือกหนึ่ง ไม่มีความเจ็บปวดอีก ไม่มีความกังวลอีก ไม่ต้องคิดอีก แค่ตาย ฉันเข้าใจ ถ้าฉันล้มเลิก คิเรลหันปืนมาที่ฉัน และเลือกตัวเลือกสุดท้าย เธอจะยอมรับว่าเป็นฆาตกรไหม และเธอจะยอมรับความเจ็บปวดในชีวิตต่อจากนี้ไหม หรือเธอจะทิ้งความเจ็บปวดและความกังวล และพาตัวเองไปสู่การพักผ่อนอันเป็นนิรันดร์ ทุกอย่างเป็นแบบนี้ ฉันเลือกอะไรได้บ้างล่ะ อ่ะ ทุกคน และแล้วเวลานี้ก็มาถึง เราจะเลือกเหนี่ยวไกปืน พร้อมรับความเสี่ยงนี้ไปด้วยกันนะ ทุกคนกดเข้ามาดูคลิปนี้ถือว่า โอเค ไป ฉันขอโทษ บ้าที่สุด ฉันเกลียดมัน ความรู้สึกนี้ มันคุ้นมาก เอ่อ คิเรล ในที่สุด เธอก็ทำมัน ฟิลิโอทรุดลงกับพื้น อะไรวะเนี่ย พวกมันตรงมาหาฉัน เอ่อ ออกไป หยุดดึงฉันได้แล้ว หยุดเด้ หยุด เรื่องราวมันก็เป็นชะนี้แหละทุกคน อืม สรุปซอมก็โดนซอมบี้กินถูกไหม อันแรกก็โดนซอมบี้กิน แต่รู้สึกสบายใจที่ไม่ต้องฆ่าเพื่อนตัวเองเนาะ อันนี้ก็โดนกินแต่ว่าน่าจะเจ็บปวดมากกว่า โอเค ยินดีต้อนรับ ฟิลิโอหายไปกับแสง ซอมบี้จู่โจมคิเรล และเริ่มที่จะฉีกเธอเป็นชิ้นๆ คิเรลไร้ซึ่งความช่วยเหลือจากการจู่โจมสายฟ้าแลบ และการบิดงอที่แสนเจ็บปวด เธอกรีดร้องอย่างสุดเสียง เมื่อทุกสิ่งกลายเป็นความมืด ต่อมาเสียงคร่ำครวญด้วยความเจ็บปวด คิเรลตื่นขึ้นบนเตียงคนไข้ในโรงพยาบาล เธอเห็นฟิลิโอในเครื่องแบบหมอและไม่ใช่เสื้อฮู้ด ตกใจที่เห็นเธอตื่นขึ้นมา จากด้านหลังผ้าม่าน ใบหน้าที่คุ้นเคยค่อยๆปรากฏให้เห็นทีละคน แป๊บนะ เธอเห็นฟิลิโอในเครื่องแบบหมอที่ไม่ใช่เสื้อฮู้ด ตกใจที่เห็นเธอตื่นขึ้นมา จากด้านหลังผ้าม่าน ใบหน้าที่คุ้นเคยค่อยๆปรากฏให้เห็นทีละคน อ่าฮะ สรุปทุกคนฟื้นคืนชีพ ถูกไหม งั้นเราก็ต้องเลือกยิงฟิลิโอจริงๆอะดิ แต่ยังไงก็ต้องได้เจอเพื่อนไหม เพราะว่าเขาบอกว่าใบหน้าที่คุ้นเคยค่อยๆปรากฏให้เห็นทีละคน ก็จะต้องมีเพื่อนๆด้วย ถูกไหม Seven Days Episode of Argo โคตรเท่อะ อย่างกับจอห์นวิกอะทุกคน Argo นี่เป็นทุกอย่างแล้วจริงๆ เป็น เป็นลุง เป็นพ่อ เป็นพี่เลี้ยง โอ้ สุดยอด เป็นพี่เลี้ยงเด็กด้วย จบแล้ว สรุปไม่ว่าใครจะเลือกทางไหน ก็ลองไปเล่นกันดู อ่า มันจะมีเพื่อนคนแรกเป็นบาลาอัมด้วยนะ อยากให้ไปลองเล่นด้วยตัวเอง แล้วได้จุดจบแบบไหน อย่าลืมมาแชร์กันด้วยนะ สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะจบเท่านี้แหละ เราก็เล่นจนมาถึงวันที่เจ็ดได้เนาะ จุดจบถือว่าดี ถือว่า ถือว่ามีทั้ง มีทั้งแบบปกติ bad good มัน มันจะเป็นแบบไหนอะ ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของแต่ละคนเว้ย ไม่ใช่ว่าแบบจบแบบนี้ไม่ดี หรือจบแบบ แบบนี้ดี มันแล้วแต่คนคิดอะ คืออย่างจบอันแรกเขาก็บอกว่า one more time ใช่ไหม คือให้เล่นอีกรอบนึง เล่นอีกครั้งไหม อะไรเงี้ย ก็แสดงว่า มันไม่ดี มันไม่ใช่นะ คือ บางทีอ่ะมันขึ้นอยู่กับการที่เราวิเคราะห์ว่า การที่จบแบบเนี้ยมันดีสำหรับเราแล้วไหม อย่างการที่เราเลือกไม่ฆ่าฟิลิโอ มันเป็นการบ่งบอกถึงจิตใจเรานะ ว่า มันมันมันแคร์เพื่อนมากกว่าเว้ย เออ รู้สึกมันจริงใจกับเพื่อนมากกว่า การจบตอนจบ แบบนี้เนี่ย การจบที่เหนี่ยวไกปืนเนี่ย มันก็ขึ้นอยู่กับคนวิเคราะห์อีกว่า เกมนี้แนะนำให้ไปลองเล่นด้วยตัวเอง โอเค และสำหรับคลิปนี้ในวันนี้ก็จบลงแค่นี้ อันนี้ถือว่าเป็น episode พิเศษเนาะที่ทำขึ้นมาเพื่อที่จะให้ทุกคนเนี่ย ได้ดูว่ามันมีหลายตัวเลือก มันมีหลาย choice ให้เราตัดสินใจ สำหรับวันนี้ อ่ะ คลิปก็จบลงเพียงเท่านี้ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วย แล้วก็ใครมีข้อคิดเห็นยังไง เห็นต่างยังไงก็ลองคอมเมนต์มาที่ใต้คลิปดูนะจ๊ะ สำหรับวันนี้ไปละ บาย คิเรล ฉันจำได้แล้ว ในตอนนั้นทางเลือกของฉันคือ